แห่อาลัยครูฝึกบิน เครื่องตกเสียชีวิต เป็นเหตุการณ์ความสูญเสียในวงการบินอีกครั้ง เมื่อเกิดอุบัติเหตุกับเครื่องบินเล็กฝึกบิน ทำให้ครูฝึกเสียชีวิตหนึ่งราย บริเวณที่ตกเครื่องบิน โดยเหตุการณ์ดังกล่าวเกิดขึ้นเมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมา โดยเครื่องตกลงที่บ้านเรือนประชาชน ย่านพันท้ายนรสิงห์ที่บริเวณตำบลโคกขาม อำเภอเมืองจังหวัดสมุทรสาคร ทำให้เกิดเหตุไฟลุกไหม้อาคารเจ้าหน้าที่ระดมกำลังควบคุมสถานการณ์ ต่อมาทราบชื่อผู้เสียชีวิตหนึ่งราย ซึ่งเป็นนักบินประจำเครื่อง นายภูดิศ สุภวัฒนดุล เป็นครูฝึกนักบินประจำสนามบิน เบื้องต้นเครื่องลำดังกล่าวมีปัญหาที่เครื่องยนต์ก่อนหน้านี้ จึงทำการปรับปรุงบำรุงเครื่องและนำขึ้นทดลองบิน แต่กลับมีปัญหาจึงพยายามนำเครื่องลงฉุกเฉินจนเกิดเหตุดังกล่าว โดยพบว่าโซเชียลได้เข้าไปร่วมแสดงความอาลัยนักบินท่านนี้ ซึ่งเป็นครูฝึกบินและยังได้ทำเพจ บินนั่นเจอนี่ ซึ่งให้ความรู้เรื่องเครื่องบินเอาไว้จำนวนมาก